สวัสดีค่ะ หน่อไม้ฝรั่งคุณยายจั้นนะคะ รอเก็บผลผลิตค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ ดูแต่ละร่องนะคะ กำลังสวยเลย กำลังออกใบสวยเลย รอเก็บผลผลิตอยู่นะคะ ดูก้านของเขาค่ะ กางออกยาวมากเลย เขาออกดอกตัวผู้เยอะกว่าดอกตัวเมียนะคะ ดอกตัวผู้นี่จะออก หน่อได้ดีกว่าดอกตัวเมีย เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเมล็ดนะคะ ดอกตัวผู้ดูอย่างไร ดูว่า ดอกของเขาเป็นดอกเหมือนกระดิ่งนี่ค่ะ ดอกของเขาจะออกเป็นดอกเหมือนกระดิ่ง นี่ค่ะ เหมือนกระดิ่งอย่างนี้นะคะ ถ้าดอกตัวเมียเขาก็จะออกเมล็ดมาเลย นี่ค่ะ ออกเมล็ดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกเมล็ดแบบนี้เลย นะคะ ถ้าดอกตัวผู้ก็จะออกเป็นช่อเหมือนกระดิ่ง อันนี้คือสัญญาณที่ดีนะคะ สัญญาณที่ดี ว่าต้นแม่ของเราจะออกหน่อ อย่างสมบูรณ์เลยนะคะ รอเก็บผลผลิตค่ะ ดูความสมบูรณ์ของต้นแม่ ต้นใหญ่มากนะคะ ดูค่ะ ต้นของเขาใหญ่มาก สวยงาม หน่อกำลังแทงนะคะ หน่อ บี หน่อ เอ มาแล้ว ต้นแม่ใหญ่ สมบูรณ์ หน่อเขาเริ่มแทงขึ้นมาแล้วค่ะ หน่อเริ่มแทงแล้วนะคะ ถ้ากิ่งเทียมของเขาออกมา เราก็จะเก็บผลผลิตได้แล้ว นะคะ รอสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ ขอให้ A กับ B ออกมาเยอะๆ กอละห้าหน่อ <laughs> ความหวังค่ะ ความหวัง สวยค่ะ สวย เขียวสวย ยอด ยอดของของเราตัด เรียบร้อยนะคะ